เขามีถุงแบบนี้ให้ใช้งานได้เพียงแค่กดสวิตช์นะคะวิจะรีวิวการใช้งานให้ตรงนี้เลยค่ะ ชดา ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะวิก็จะมา unbox นะคะ แล้วก็มารีวิวเจ้ากล่องที่อยู่ตรงหน้าวิเลย นั่นก็คือที่นอนเป่าลมจาก Homemi นั่นเองนะคะ นี่ วิอะค่ะอยากได้ที่นอนเป่าลมมานานมากแล้ว และตอนนี้ค่ะวิก็มีโอกาสได้ที่นอนเป่าลมมานะคะแล้ววิจะมาแกะให้ทุกคนดูว่าเป็นยังไงนะคะ ที่อยากได้ที่นอนเป่าลมอะค่ะเผื่อเพื่อนหรือว่าแบบญาติพี่น้องมานอนที่คอนโดแล้วใช่ไหมคะมันก็จะสามารถเป็นเตียงเสริมให้ได้ใช่ไหมคะแต่ว่าด้วยพื้นที่ในคอนโดที่มันมีจำกัดอะค่ะ เตียงเป่าลมมันก็เป็นตัวเลือกทางเลือกที่ดีอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าพอเราใช้เสร็จนะคะเราสามารถพับมันเก็บได้มันทำให้ประหยัดพื้นที่ในคอนโดเราบ้างมันสามารถ manage พื้นที่ในคอนโดเราได้ง่ายด้วยค่ะไม่ทำให้คอนโดเราดูรกด้วยนะคะแกะออกมานะคะก็จะมีเงื่อนไขการรับประกันสินค้านะคะแบบนี้นะเป็นภาษาไทยนะคะ แบบ อืมตื่นเต้นต้องบอกก่อนว่าอยากได้จริงๆที่นอนเป่าลมอยากได้มากเพราะอย่างที่บอกไปมันเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับเวลาแขกไปใครมาแล้วมันเก็บได้ด้วย อันนี้น่าจะเป็น ที่ชาร์จนะคะ มันมีคู่มือให้นะเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยววิแกะข้างในให้ดูนะคะ เขาก็จะมี สายชาร์จอย่างนี้นะคะเป็นหัว Type C นะคะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าตัวต่อที่แบบเป่าลมท่อเหรอเขาเรียกว่าท่อโอเค ถัดมาถัดมานะคะ เราก็จะมีคู่มือบอกการใช้งานนะคะ คู่มือเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะคะ ตื่นเต้นจะได้เห็นที่นอนเป่าลมแล้ว ต้องบอกก่อนว่าทางที่นอนเป่าลมเตียงเป่าลมของ Homemi อะค่ะเขามีขนาดมาให้เลือกสองไซส์นะคะคือขนาด สามจุดห้า นะคะกับขนาด ห้า ฟุตนะคะวีก็เลือกเป็น สามจุดห้า มานะคะเพราะว่าคอนโดไม่ได้ใหญ่มากนะคะพื้นที่มันพอสำหรับ สามจุดห้า จริงๆแล้วอีกอย่างวิว่าถ้าเป็นขนาด สามจุดห้า มันเหมาะกับการพกไปแคมปิ้งอะไรได้ด้วยค่ะมันก็สะดวกสบายมากเลยนะคะนี่พอเราเอาออกมาจากกล่องแล้วนะคะเขามีถุงแบบนี้ให้ทุกคน เป็นแบบถุงใส่ที่นอนนะ นี่มีตัวล็อกแบบนี้ให้เลยนะคะ ดีอ่ะทุกคนเขาทำมาดีมากซึ่งถุงอ่ะมันก็จะถือแล้วก็หรือว่าสะพายก็ได้นะคะทุกคน ต้องบอกก่อนว่าขนาด สามจุดห้า ฟุตอะค่ะจะรับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลกรัมนะคะแล้วก็ขนาดห้าฟุตอะค่ะจะสามารถรับน้ำหนักได้สองร้อยเจ็ดสิบกิโลกรัมนะคะเดี๋ยวเราเอาออกมาใช้งานเลยนะคะเดี๋ยววิจะรีวิวการใช้งานให้ตรงนี้เลยค่ะเราจะเป่าลมที่นอนกันตรงนี้เลยนะคะทุกคน อ่ะ ชึบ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 นะคะ เขาบอกว่าที่นอนเนี้ยมีเครื่องเป่าลมเอ่อมีเครื่องปั๊มในตัวนะคะ เป็นแบตเตอรี่ในตัวเลยนะคะ ใช้งานได้เพียงแค่กดสวิตช์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้งานกันนะคะ ตัวปั๊มนะคะสามารถชาร์จแบตได้เพราะเมื่อกี้เราก็เห็นมีสายชาร์จมาให้นะคะ แล้วก็มีถุงที่เป็นอุปกรณ์เสริมก็คือถุงแบ็คเมื่อกี้นะคะ ที่เราแบบสามารถพกพาไปไหนได้นะคะ เขาบอกว่าวัสดุนะคะเป็นวัสดุ PVC Flocking นะคะ มันคงทนนะคะ ไม่รั่วซึมนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ ที่สำคัญนะคะที่ปั๊มลมเขานะคะ เขาบอกมาว่าใช้งานได้สูงสุดนะคะ ยี่สิบ นาทีต่อครั้งนะคะ สามารถเป่าลมเตียงนะคะ ได้ สี่ถึงห้า ครั้งต่อหนึ่งรอบการชาร์จนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวการใช้งานให้ทุกคนดูแล้วนะคะ เราจะเอาออกมาให้ทุกคนดูกันเหมาะสำหรับคนที่แบบไปแคมปิ้งนอนในเต็นท์อยากนอนสบายๆนะคะ ก็คือตัวนี้เป็นทางเลือกที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะมันจะมีฝาอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เราเปิดฝา แบบนี้นะคะ ข้างในจะมีสวิตช์มอเตอร์อยู่นะคะ ให้กดเปิดนะคะ แค่นี้มันก็เป่าลมอัตโนมัติแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยววิจะลองนอนบนนี้ระหว่างที่เขาเป่าลมนะคะ ดูว่ามันจะยกตัววิขึ้นไปได้ไหม ทุกคนรอติดตามนะ ตอนนี้เรียบร้อยนะคะ เราก็ปิดสวิตช์พอเตียงตึงนะคะ เราก็กดปิดสวิตช์นะคะ ทุกคน เดี๋ยววิจะเอาหมอนกับน้องอุ๋งอุ๋งตุ๊กตาของวินะคะ มาวางไว้บนนี้นะคะ มาลองใช้งานดู ไม่ได้ตกนะคะ อันนี้ สามจุดห้า ฟุตนะคะ จะรองรับน้ำหนักได้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัมนะคะ ทุกคนมันแบบ มันไม่ได้ว่าจะกิ้งตกง่ายๆนะทุกคนมันดีมากๆ ถ้าใครสนใจนะคะ เตียงเป่าลมหรือที่นอนเป่าลมจาก Homemi นะคะ สามารถเข้าไปซื้อได้ สาม ช่องทางดังนี้นะคะ หนึ่งนะคะจะเป็น Homemi ShopeeMall นะคะ สองจะเป็น Homemi นะคะ TikTok Shop นะคะ แล้วก็ สามนะคะเป็น Homemi Knock Knock นะคะ เดี๋ยววิจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง แล้วก็จะมีแปะไว้ในคอมเมนต์คำอธิบายด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปซื้อกันได้นะ อ๋อ แล้ววิมีอีกเรื่องนึงค่ะ ก็ถ้าใครซื้อนะคะ เขามีรับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีนะคะ สามารถเปลี่ยนสินค้าได้ภายใน เจ็ด วันหากสินค้ามีปัญหานะคะ และสามารถออกใบกำกับภาษีได้อีกด้วยละค่ะ แล้วจากราคาปกตินะคะ สี่พัน บาทนะคะ ตอนนี้ลดเหลือ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท รีบไปซื้อกันเลยนะคะ มันดีมากๆเลยแหละค่ะทุกคน สะดวกสบายนะคะ ประหยัดพื้นที่ในคอนโดเราด้วยในบ้านเราด้วยนะคะ สามารถเอาไปแคมปิ้งหรือนอนข้างนอกบ้านได้ด้วยนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง wiwawipada ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ที่นอนดีมาก